สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอดู YouTube อรมณีจันทร์ คลิปนี้จะเป็นคำทำนายของชาวราศีพิจิกกับชาวลัคนาพิจิกในเดือนมกราคม พ.ศ. 2565 ค่ะ คลิปนี้จะใช้ไพ่ทาโร่กับไพ่ออราเคิลในการเปิดทำนายดวงให้ท่านนะคะ คลิปนี้จะเป็นของท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 พฤศจิกายนจนถึงวันที่ 15 ธันวาคมของทุกปี ในส่วนของลัคนาก็เข้าไปที่เว็บไซต์พยากรณ์หรือไปที่ Google Play Store โหลดแอปผูกดวงไทยมาคำนวณหาลัคนาได้ เช่นท่านที่เกิดวันที่ 20 พฤศจิกายนตอนเที่ยง ก็จะเป็นชาวราศีพฤศจิกราศีขอโทษค่ะพูดผิด จะเป็นชาวราศีพิจิก ชาวราศีพิจิก ลัคนาไปอยู่ มังกรนะคะ เป็นชาวลัคนามังกรไป ดวงของท่านถ้าใครก็ตามที่อยากจะดูดวงแบบละเอียด คนที่ต้องการดูดวงแบบละเอียด อยากจะดูดวงวันเกิด อยากจะดูแบบละเอียด อยากทราบว่าตัวเองราศีอะไรลัคนาอะไร ให้ดูเป็นโหราศาสตร์ไทยนะคะ หรือโหราศาสตร์ยูเรเนียน โหราศาสตร์อินเดียก็ได้ ซึ่งโหราศาสตร์สากลหรือโหราศาสตร์ยูเรเนียนเนี่ย จะดูดาวหลายดวงก็จะมีดูยูเรนัสพลูโต เนปจูนเพิ่มเข้ามานะคะ แล้วก็ดูคนละแบบกัน ทีเนี้ยเอ๋จะถนัดดูเป็นโหราศาสตร์ไทยมากกว่าโหราศาสตร์ยูเรเนียน ที่ว่าแต่ยูเรเนียนกับโหราศาสตร์ไทยก็แม่นเหมือนกันนะคะ เหมือนศาสตร์โหราศาสตร์จีน โหราศาสตร์จีน โหราศาสตร์พม่า โหราศาสตร์จีนอะไรเงี้ย ก็จะเป็นอีกตำราหนึ่ง โหราศาสตร์จีนจะมีความเชี่ยวชาญการดูแบบนักกษัตริย์ นักกษัตริย์ก็คือมะโลมะเซ้งมะเมียมะแม่ ท่านใดก็ตามที่ต้องการดูดวง 12 นักกษัตริย์ในปีพ.ศ. 2565 เข้าไปดูได้ที่ใต้คลิปค่ะ ท่านที่อยากจะดูดวง 12 ราศีในเดือนธันวาคม 2564 สามารถเข้าดูได้ที่ใต้คลิปนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้เราจะใช้ไพ่โหราศาสตร์ไทยกับไพ่ทาโร่นะคะ ฝรั่งเศสในการเปิดดวงนะคะ เราจะใช้ไพ่ทาโร่15 ใบ ใช้ไพ่โหราศาสตร์ 6 ใบค่ะ เราก็มาเริ่มกันเลยนะคะ ใบที่ 1 ค่ะ แม่มดค่ะ เทพธิดาแห่งความงดงามค่ะ Temperance เอ๊ะแปลกนะไพ่สองใบแรกเนี่ยมันจะเป็นไพ่ของคนที่แบบจะได้ไปเรียนต่อต่างประเทศได้ไป เรียนต่างจังหวัดต่างแดนต่างประเทศต่างจังหวัดอ่ะ การเดินทางไปเรียนต่อต่างจังหวัด โรคซึมเศร้าทำร้ายตัวเอง มีศัตรูเป็นผู้หญิงที่อายุมากกว่า แม่มังกร น้ำท่วมบ้าน หรืออาจจะได้ย้ายที่อยู่ก็ได้ หนุ่มรูปหล่อ รวยด้วยกษัตริย์ สงสัยจะได้แฟนรวยค่ะท่าทาง Page of Swords มีคนอิจฉาค่ะมีคนจ้องหาเรื่องจับผิด Queen of Pentacles หนึ่งถ้วย มีศัตรูค่ะเจ็ดดาบ The Lover มีปัญหาเรื่องความรักด้วย แม่มด กับพรหมอาลาดิน เดวิลปีศาจ จักรพรรดิ ไพ่ชุดนี้ให้พลังงานหลายราศีเลยแหละเด่นๆน่ะราศีมังกรราศีกุม ราศีกัน ราศีพฤษภด้วย โอ้มีแต่ยักษ์ยักษ์ยักษ์ขึ้นทั้งนั้นเลย รักต่างวัยรักต่างชาติรักต่างภาษาขึ้น รักต่างวัยรักต่างชาติขึ้นค่ะเพราะว่ามันมีไพ่ที่ เป็นตัวแทน พระนางแคทเธอรีนแห่งเยอรมัน สตรีผู้สวยงามและมีผัวเด็กเพราะว่าผัวตายพระนางเป็นแม่ม่าย ที่ยังสาวเป็นแม่ม่ายที่ยังสาวยังสวย สวยและรวยมากเป็นนางกษัตริย์แห่งเยอรมันที่ เลี้ยงต้อยหนุ่มๆหล่อๆไว้กินเยอะแยะเลย ก็จะเป็นเกี่ยวกับปัญหารักต่างวัยอะได้ จริงๆเอกก็ว่าไพ่มันก็ขึ้นค่อนข้างดีเลยนะ มีเกณฑ์ย้ายงาน มีเกณฑ์เกี่ยวกับการเดินทางไปต่างประเทศขึ้นค่ะ มีเกณฑ์รักต่างวัย เป็นความรักต่างวัย ระหว่างสตรีที่อายุมากกับผู้ชายที่อายุน้อย สำหรับคนที่ มีความรู้เกี่ยวกับตำนานเทพปกรณัมกรีก รู้ตำนานเพอร์ซิอุส รู้ตำนานพระนาง คล้ายๆกับว่านางกษัตริย์หญิงอ่ะ นางกษัตริย์หญิงของ คือคนที่เชี่ยวชาญเกี่ยวกับตำนานเทพทางกรีกอ่ะ จะตีไพ่ทาโร่ได้ดี เพราะไพ่ทาโร่หลายชุดก็จะเขียน มาจากตำนานเกี่ยวกับถ้วยเฮอริเกล ดาบเอสคาลิเบอร์ พระนางเพเนโลพี โพดิซิอุส ทีนี้ไพ่ชุดนี้ตีความไม่ยากเลย ไพ่ขึ้นพลังงานน่ะ ราศีเมถุน ราศีมังกร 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 ราศีกัน ราศีพฤษภ ราศีธาตุดินเนี่ยขึ้นมาครบเลย เนี่ยราศีพฤษภ ราศีกัน อันเนี้ยราศีมังกร แล้วก็อันนี้ก็มังกรเหมือนกันเนี่ย ราศีมังกรขึ้น2ใบ อันนี้ราศีเมถุน ราศีกุมได้ 2ใบแรกจะเกี่ยวกับการไปต่างประเทศการเรียนต่อเมืองนอก หรืออาจจะได้เรียนอะไรเพิ่ม ชาวราศีพิจิกกับชาวลัคนา ชาวราศีพิจิกกับชาวลัคนาพิจิก คุณมีการ plan ที่จะเรียนอะไรเพิ่มเข้ามา อาจจะเรียนอะไรอะเรียนภาษาญี่ปุ่น อยากจะไปมีแฟนเป็นคนญี่ปุ่น ก็ไปเรียนภาษาญี่ปุ่นเพิ่ม ชาวราศีพิจิกกับชาวลัคนาพิจิกเนี่ย มีดวงจะได้เรียนภาษาเพิ่ม เรียนคอมพิวเตอร์ เรียนต่อปริญญาโท เรียนต่อด็อกเตอร์ เรียนภาษาอังกฤษเพิ่ม บางคนอาจจะไปเรียนหมอนวดเพิ่ม ไปเรียนแพทย์แผนไทย ไปเรียนนวดหน้า ไปเรียนนวดหน้า ไปเรียนแพทย์แผนไทยเพิ่ม ไปเรียนภาษาอังกฤษเพิ่ม ไปเรียนคอมพิวเตอร์เพิ่ม จะมีหลายคนได้เดินทางไปเมืองนอก จะมีชาวราศีพิจิกบางท่าน เดินทางไปเรียนต่อต่างประเทศ บางท่านได้เรียนภาษาอังกฤษ ได้เรียนภาษาญี่ปุ่น ได้เรียนภาษาจีน ได้เรียนภาษาต่างชาติในไทยเนี่ยแหละ จะมีการคบหาเพื่อนใหม่ คบหาเพื่อนใหม่ ที่เป็นคนต่างชาติ มีเกณฑ์ได้เพื่อนเป็นคนต่างชาติ ท่านมีสภาวะเป็นโรคซึมเศร้าเหงาเพราะรักหรือทำร้ายตัวเองได้ ท่านมีศัตรูเป็นชาวราศีเมถุน ราศีเมษ ราศี สิงห์ มีดวงที่ว่าท่านจะซื้อรถคันใหม่เข้ามาแน่นอน มีเกณฑ์ซื้อรถนะ มีเกณฑ์เกี่ยวกับการซื้อรถ อาจจะรถกระบะ รถมอไซค์ก็ได้ จะได้รับความช่วยเหลือจากชาวราศีธาตุดินเป็นหลัก จะได้รับความช่วยเหลือจากราศีธาตุดินเป็นหลัก ทั้งราศีกัน ราศีพฤษภ ราศีมังกรจะเข้ามามีบทบาท แต่ไพ่มันก็ขึ้นเกี่ยวกับความหึงหวง ความโกรธ ปีศาจ ในทางโหราศาสตร์เนี่ยนะ ปีศาจก็คือ ยักษ์ ยักษ์อาละวาด นางจันทร์ เกี่ยวกับปัญหาเรื่อง ความรักเข้ามาแน่นอน จะมีคนชื่นชมว่าท่านน่ะสวยน่ารักหน้าเด็ก สวย น่ารักหน้าเด็ก นี่เป็นไพ่ชื่อเสียง ไพ่หนึ่งถ้วยอ่ะขึ้นในตำแหน่งชื่อเสียง หนึ่งถ้วยเป็นตัวแทนของ การตั้งครรภ์ ความอ่อนเยาว์ ยารักษาโรคหนึ่งถ้วยหมายถึงความมีเสน่ห์ความสวยงามความอ่อนเยาว์ จะมีชื่อเสียงว่าสวยน่ารักหน้าเด็ก แบ๊วอะไรแบบนี้คนริษยาเนี่ยมี ท่านจะมีปัญหากับชาวราศีเมถุนเนี่ยคือราศีเมถุนและก็เนี่ยราศีเมถุนท่านจะมีปัญหาทะเลาะกับชาว ราศีเมถุน ได้นะ แต่ว่าชาวราศีกุม จะช่วยเหลือทางด้านการเงินท่านดี ดูจากไพ่โหราศาสตร์เนี่ยมียักษ์ขึ้นอ่ะ แล้วก็ยักษ์ แล้วก็ยักษ์ เป็นช่วงที่ว่าท่านเนี่ย ใช้อารมณ์สิ้นเปลืองนะโมโหโทโสใครพูดไม่ดีท้าตีท้าต่อยอารมณ์ร้ายกาจอารมณ์รุนแรงอารมณ์ร้ายกาจชอบเอะอะปึงปังอาละวาดโมโหยักษ์ หึงหวงรุนแรงเจ้าชู้ยักษ์ คุณอาจจะใช้อารมณ์สิ้นเปลืองอ่ะในเดือนพฤศจิกายนเนี่ยคุณจะโมโหโทโสหูเบา หูเบามากใครมาพูดว่าเจอแฟนไปกินไอติมกับผู้หญิงคนอื่นก็ เอะอะโผงผางทะเลาะอาละวาด แต่ในด้านการงานขยันขันแข็ง ขยันทำงาน อดทน ขยันทำงาน ประสบความสำเร็จเรื่องงานด้วยความขยันและความอดทน เป็นช่วงที่ท่านน่ะลุ่มหลงในเพศตรงข้ามอย่างมาก เกิดความลุ่มหลงในเพศตรงข้ามอย่างมาก สาวโสด หนุ่มโสด อาจจะโดนหลอกเงิน โดนหลอกทอง หรืออาจจะเสียตัวฟรีได้ เพราะเป็นช่วงที่ท่านมีความต้องการทางเพศสูงมาก ให้ระวังการทะเลาะวิวาทที่จะนำไปสู่การเกิดคดีความ เป็นช่วงที่ว่าท่านใจร้อนขาดสติหึงหวงรุนแรง ไพ่ ปีศาจเนี่ยเป็นตัวแทนของ ตัณหา ตัณหาราคะ โกรธ อาฆาต พยาบาท ตัณหาความรักอาฆาตพยาบาท ความลุ่มหลงในเพศตรงข้าม มีอารมณ์ทางเพศรุนแรง ขี้โมโหโทโส ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับอารมณ์ให้มาก จะมีคนมา ชวนทะเลาะด้วย เดือนมกราเนี่ยท่านจะมีเรื่องทะเลาะกับคนรอบข้างค่อนข้างบ่อย มีปัญหา มีความปรารถนาจัด กล้าแสดงออก หากเป็นผู้หญิงก็อาจจะไปจีบผู้ชายก่อน หากเป็นผู้ชายก็อาจจะบุกถึงบ้านสตรี เป็นช่วงที่ว่าท่านน่ะกินเหล้าจัดด้วยนะ ในเดือนมกราเนี่ยท่านจะได้ไปเที่ยวคลับบาร์กินเหล้าจัด หาเงินเก่งใช้เงินก็เก่ง มักใช้จ่ายเงินเก่งใช้จ่ายเงินเกินตัว ความรักก็ดูจะอารมณ์รุนแรง รักใครชอบใครก็จะเอาซะให้ได้ ให้ระวังเสียตัวฟรี เป็นเดือนที่ว่าท่านเนี่ยทำอะไรตามใจตัวเองจนมากไป ซึ่งมันจะทำให้เกิดผลเสียตามมาอีกมากมาย คุณจะต้องระมัดระวังสุขภาพของตัวเอง อาจจะมีเคราะห์มีเรื่องวุ่นวาย แก้เคล็ดโดยการทำบุญให้คนตาบอด เพื่อที่จะได้ไม่เห็นกงจักรเป็นดอกบัวค่ะ แล้วก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับรักต่างวัยเข้ามาแน่นอน เป็นวัวแก่กินหญ้าอ่อนอะไรแบบเนี้ย ท่านอาจจะไปชอบผู้ชายที่เด็กกว่า ไปชอบคนที่มีแฟนแล้ว ในด้านความรักนะคะ ความเจ้าชู้จะทำให้เดือดร้อน จะมีปัญหา อกหัก ช้ำรัก รักใครชอบใครก็จะเอาเขาให้ได้ รักคนมีเจ้าของ วัวแก่กินหญ้าอ่อน รักกับคนคาวลูกคาวหลาน หรือไปชอบคนที่มีคู่ครองแล้ว มีดวงไปต่างประเทศ มีดวงแท้งลูก มีปัญหาด้านมดลูก ในด้านความรักระวังจะถูกมิจฉาชีพ ชาวราศีพิจิกเนี่ยที่ไปรักกับคนในเน็ตอ่ะ ให้ระวังจะเจอพวกสแกมเมอร์ ไอ้มืดไปขโมยรูปฝรั่งหล่อๆมาปลอมเฟซบุ๊กแล้วมาจีบ จะเสียเงินฟรีเสียใจฟรี ช่วงมกราเนี่ยท่านหน้าใหญ่ใจโตใช้เงินเก่งเลี้ยงเหล้าเพื่อน จะได้ไปวัดจะได้พระดีๆของขลังดีๆมาบูชาแน่นอน ในช่วงเดือนมกราท่านจะมีความสุขสนุกสนานกับการ อาหารอร่อย สนุกสนานร่าเริงลุ่มหลงมัวเมารักใครกล้ารักกล้าเสี่ยงกล้ารัก รักกับคนเด็กกว่ารักกับผู้ชายแก่กว่ารุ่นพ่อจะมีความรักต่างวัยเข้ามารักกับผู้ชายแก่กว่ารุ่นพ่อรักกับ คนเด็กกว่า รักกับผู้หญิงรุ่นแม่รักกับผู้ชายรุ่นพ่อ รักกับผู้ชายรุ่นลูกรักกับผู้หญิงอายุคราวลูกคราวหลานใช้เงินเก่งสปอร์ต หน้าใหญ่ใจโตเลี้ยงอาหารคนนั้นคนนี้ในด้านความรักก็เป็นช่วงเจ้าชู้ มัวเมา มักจะคิดมากเรื่องความรักที่ไม่สมหวังต้องพลัดพรากจากคนรักชอบเอาเรื่องในอดีตเก็บมาคิด ทำงานหนักเหน็ดเหนื่อยจะมีคนมาพูดจาดูถูกนินทาว่าร้าย จะมีคนมาพูดจาดูถูกให้ท่านเสียใจแต่ท่านไม่สนใจเพราะเป็นช่วงที่ท่านน่ะเจ้าชู้อย่างรุนแรง การงานเนี่ยต้องทำงานหนักมีคนอิจฉามีคนกลั่นแกล้งในสายงานแต่ท่านน่ะฉลาดในการทำงานทำงานเก่ง การเงินก็หาได้เยอะใช้เยอะ บางครั้งก็โดนหลอกเงินในด้านความรักเนี่ยความเจ้าชู้เนี่ยจะทำให้เดือดร้อนในภายหลังสุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ให้ระวังโรคพิษสุราเรื้อรังกินเหล้าเยอะเกินไปโรคที่เกิดกับอวัยวะเพศโรคทางกามารมณ์หรือเป็นโรคเซ็กจัด เขาเรียกว่าอะไรนะฮิสทีเรียเนี่ยได้ ระวังโรคเกี่ยวกับมดลูกโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบระวังถูกเพศตรงข้ามล่อลวงในเดือนมกราเนี่ยคุณจะพบกับอุปสรรคทางด้านความรักแต่คุณก็สนุกสนานเพราะคุณมีความสุขกับการที่ได้รักคุณเป็นคนที่คิดมากแล้วก็เหนื่อยล้ากับหลายๆอย่างเงินทองที่มีก็ล่อยหลอลงเรื่อยๆเพราะใช้เงินเก่งเหลือเกินคุณจะมีความสุขกับการได้เที่ยว ให้ระวังโรคเก่ากำเริบได้ ในด้านความรักเนี่ยความเจ้าชู้จะทำให้เดือดร้อนและไปเจอเพศตรงข้ามที่ไม่ได้มีความจริงใจตอนนี้ดวงของท่านยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ควรเข้าวัด ถวายหลอดไฟนีออน2หลอด ทำบุญให้คนตาบอดเติมน้ำมันตะเกียงทำบุญด้วยหลอดไฟนีออนจะแก้เคล็ดเรื่อง เห็นผิดเป็นชอบเห็นกงจักรเป็นดอกบัวได้แน่นอนค่ะอันเนี้ยจะเป็นไพ่เนี่ยวัวแก่กินหญ้าอ่อนส่วนอันเนี้ยจะเป็นไพ่สาวแก่กินเด็ก เพราะว่านี่คือพระนางแคทเธอรีนแห่งเยอรมัน นี่ก็มีคดีได้ด่าเก่ง ไฟแลบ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 เลยเหมือนอ้าปากแล้วดาบพ่นไฟออกมา ก็คือจะเกิดศัตรูเพราะปาก อันนี้ก็คือราหูค่ะ ราหูก็คือเดวิลก็คือลุ่มหลงมัวเมาตัณหาราคะ แล้วก็อันนี้ก็เหมือนกัน ก็คือโมโหโทโสขี้โมโหใจร้อน แล้วก็ใบนี้จะเป็นโรคปวดหัว โรคสายตาสั้น สายตาเอียง สายตาแพ้แสง โรคเกี่ยวกับดวงตา ปวดหัวไมเกรน ขี้ใจน้อยเจ้าชู้ค่ะ แล้วก็เป็นคนที่มีเสน่ห์ด้วย มีคนมองแต่จริงไพ่ใบนี้ก็หมายถึงคนสวยด้วยนะ เป็นคนสวยเป็นคนมีเสน่ห์ค่ะ ดูจากไพ่ทาโร่ชุดนี้คือเอ๋มองว่าคุณก็เป็นคนที่มีเสน่ห์ ระวังปัญหาที่จะเกิดขึ้นเนี่ย น้ำท่วมบ้าน สาวโสด หนุ่มโสด พ่อม่ายแม่ม่ายเนี่ยมีเกณฑ์ได้แฟน สายเปย์สาวโสด หนุ่มโสด พ่อม่ายแม่ม่ายก็มีดวงที่ว่าอาจจะได้คู่รวย สายเปย์ มีดวงซื้อรถนะ อันนี้มีศัตรูเป็นผู้หญิงสวยน่ารัก แต่ว่ามีคนแอบคิดร้ายเนี่ยเป็นตัวอิจฉานี่นางเอกก็เหมือนกับมีคนคิดร้ายนั่นเองค่ะ บางท่านเนี่ยอาจจะได้ไปเรียนต่อเมืองนอก บางท่านก็อาจจะได้เดินทางไปทำงานเมืองนอก จะมีหลายท่านมีปัญหารักต่างวัย ผู้ชายบางคนอาจจะไปได้แฟนรุ่นแม่ ผู้หญิงบางคนอาจจะไปได้ไปแฟนรุ่นพ่อค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้ ท่านใดที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครูกรุณาแอดไลน์มาค่ะ ขอให้ชาวราศีพิจิกกับชาวลัคนาพิจิกโชคดีค่ะ